วิธีดาวน์โหลดวิดีโอ จากแอป TikTok แบบไม่ให้มีลายน้ำ ทำจากโทรศัพท์ ไอโฟน ระบบ iOS ทำอย่างไร ไปดูกันเลย คลิกไปที่แอป TikTok จากนั้นคลิกเลือกวิดีโอที่จะโหลด คลิกเลือกที่จุด สาม จุดด้านล่าง จากนั้นคลิกคัดลอกลิงก์ เสร็จแล้วกดพักหน้าจอนี้ออกไปครับ จากนั้นไปที่แอป Safari ครับ จากนั้นแตะที่ช่องค้นหาครับ แล้วพิมพ์คำว่า SnapTik กดคำว่า Go ครับ กดเข้าไปเว็บนี้ครับ กดวางลิงก์ที่เราคัดลอกมาครับ กดดาวน์โหลดที่ช่องสีเขียว ดาวน์โหลดที่ช่องสีน้ำเงิน จะมีหน้าต่างสีขาวขึ้นมาให้คลิกคำว่าดาวน์โหลด รอให้ลูกศรขึ้นสีน้ำเงินเต็ม แล้วคลิกไปที่ลูกศรสีน้ำเงิน จากนั้นคลิกเลือกรายการดาวน์โหลด คลิกเลือกวิดีโอที่เราโหลด แล้วคลิกไปที่ลูกศรสีฟ้าชี้ขึ้น คลิกบันทึกวิดีโอ ออกจากแอป Safari แล้วไปดูภาพในแกลเลอรี่กล้อง จะได้วิดีโอแบบไม่มีลายน้ำ